บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะ คุณเด่นครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาชมวิธีการไล่นกอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ที่เป็นการทดลองหรือว่าเคยเห็นท่านอื่นใช้แล้วว่าได้ผล FC นะ นี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นด่างนะ FC ด่าง เมื่อเช้าวิ่งไปซื้อด่าง หรือว่ามองดักปลาเขานี่แหละครับผม สองชุดนะครับผม จ้า จ้า ซึ่งก็ใช้ขึงนะครับ ขึงระหว่างข้าวนาปรังนะครับผม ให้นกมันกลัวนะ FC แต่กลัวไม่กลัวเราก็เอาไปดูก่อนนะครับว่า แต่นกไม่มีนะ FC นะ เรายังไม่ถึงเวลา เฮ้ยครับ จ้า จ้า นี่ครับ น่าจะได้ผล FC ทีนี้เป็นด่างที่เก่าแล้วนะครับผม นะครับผม ดูครับ คือไม่ใช่ให้นกติดนะครับผม ไม่ใช่ทำดักนก แต่เป็นตัวที่ทำให้นกกลัวนะครับผม กลัวไม่กล้าเข้าใกล้นะ FC นะครับผม คือนกจะไม่กล้าเข้าใกล้นั้นเนี่ยครับ ข้าว ดูข้าวตรงนี้จะไม่มีตรงที่นกมากินเลยนะครับผม ตรงที่เราวางด่างไว้นะครับ FC ก็เป็นเคล็ดลับ เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ในการไล่นกในนาข้าวนะครับผม เมื่อเช้าก็วิ่งไปซื้อด่างมาสองชุดนะ FC เพื่อนำมาทำสิ่งนี้นะครับผม ชุดละ 250 บาทนะครับผม นี่ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับผม นกยังไม่เห็นนกลงมาเลยนะครับ FC พอดีคุณพ่อได้ขึงไว้แล้วนะครับผม นี่นะครับผม ขึงตามยาว FC นี่นะครับผม ได้ผล FC นกไม่มีเลยครับ FC ดีมากนะครับผม นี่นะครับ ปกตินกจะลงมาเต็มบริเวณนี้นะครับผม นี่คือคุณพ่อนั่งสบายนู่น คุณพ่อนั่งอยู่ร่มไม้ยูคานะครับผม เจียวๆ นะครับผม เจียวๆ อะ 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 ก็มีบ้างครับ <laughs> แต่น่าจะช่วยเยอะ ผมว่าช่วยเยอะ บริเวณนี้คือนกไม่กล้าลงแน่นอนนะครับผม นั่นคุณแม่ก็เดินลงมาแล้วครับผม นู่นคุณแม่เดินลงมาแล้ว คุณพ่อก็นั่งรออยู่ใต้ต้นยูคา คนละฝั่งนะครับ FC นี่ ด่างครับ ด่างใหม่ๆ ครับนี่ เขาพาใส่ปลาเราไปไล่นก FC พอดีไปซื้อตรงร้าน ร้านถามว่าจะเอาไปใส่ตรงไหนวะ ผมบอกว่าเอาไปไล่นก อ้าว เจ้าของร้านตกใจเลย FC อ้าว แบบนี้ก็มีเหรอ เจ้าของร้านถามแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม อีกวิธีหนึ่งครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับผม ในการไล่นก ทำให้นกกลัวนะครับ FC คือเป้าหมายคือไม่ใช่ให้นกติดนะครับ คือให้นกมันกลัวนะครับผม ข้าวกำลังสวยงามจริงๆ นะครับผม สุดยอดของความสวยงามนะครับผม ปีแรกครับ ทำนาปรังปีแรกถือประทับใจมาก FC นี่นะครับผม ด่างดักปลานะครับผม มาไล่นกแทนนะ FC สำหรับบางท่าน สำหรับท่านที่จะนำวิธีนี้มาใช้ก็ใช้ได้นะครับ ไม่หวงนะครับผม พอลองทำดูนะครับ อาจจะแบ่งเบาภาระในการไล่นกลงมาอีกนะครับ FC นี่ครับผม เพราะว่าได้ผลนะ ตอนนี้นกยังไม่เห็นมาเลยครับ FC คือนกมันจะกลัว มันเห็นแล้วมันจะกลัวนะครับผม นี่คุณตาก็ได้ขึงรอบบริเวณแล้วนะครับผม สังเกตฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือขึงก่อนแล้วนะครับผม ข้าวจะไม่มีตรงที่นกมันกินครับ โอ้ ข้าวอีกสิ อดที่จะมาอวดข้าวสวยไม่ได้นะครับผม ดูครับผม โอ้โห แน่นมากนะครับผม คือทำปีแรก ตอนแรกนึกว่าทำปีแรกจะทำ ก็เป็นการลองทดลอง FC พอถึงเวลานี้คือว่าสุดยอดนะครับ ประทับใจนะครับผม ข้าวสวยนะครับ เต็มพื้นที่นะครับผม ข้าวนาปรังนะครับ สวยงามมากครับ FC ในคลิปนี้ก็พามาชมครับ มาชมวิธีการทำให้นกกลัวนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับผม ที่ไม่หวงนะครับ ผมว่าได้ผลนะครับผม โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอครับ รอคุณนะเลยครับ สวัสดีครับ